ไม่มาตอนไหน บูไป
พูน วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก อ้าวมีน้ำพุด้วย สวยจังเลย โอ้เดี๋ยวนี้มีน้ำพุแล้ว ว้าว Amazing Thailand เที่ยวได้ ทุกฤดูอ่ะ คนเยอะเนี่ย โอ้ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ประทับใจเช่นเคยครับ วันนี้แฮปปี้ ท้องฟ้าสวย ใช่ โอ้ดีใจจังนักท่องเที่ยวมาได้มาเที่ยว บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ KNP THAILAND นั่งรถไฟเที่ยว วันนี้เราจะพาไปนั่งรถไฟเที่ยวที่เมืองกาญกันนะครับ การเดินทางในครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางที่แบบชิลๆตามเคย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ วันนี้อยากให้ลมปะทะหน้านะครับ โดยการนั่งรถไฟ ฟังเสียงเพลงกับบรรยากาศสุดชิลนะครับ ก็ตามกันมาเลยครับว่า จะเป็นยังไง สองข้างทางจะสวยแค่ไหนนะครับ มาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย ก็ต้อง รู้ประวัติกันนิดนึงนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็ก ครึ่งวงกลมนะครับ สลับกับโครงสร้างแบบถักนะครับ ต่อหม้อคอนกรีตเสริมด้วยเหล็กนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าขามอำเภอเมืองกาญจนบุรี
นักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย
ปัจจุบันใช้เป็นเส้นทางสัญจรของ รถไฟสายธนบุรีน้ำตกนะครับ ในอดีตเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแควเดิมสร้างขึ้นโดยแรงงานของเชลยศึกนะครับ
โอ้ดีใจจังนักท่องเที่ยวมาได้มาเที่ยว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ภายใต้การควบคุมดูแลของกองทัพญี่ปุ่น การก่อสร้างเนี่ยใช้เวลาแล้วเสร็จเพียง1 ปีนะครับ ก่อนจะถูกระเบิดทิ้งทำลายจากกองบินสัมพันธมิตรจนสะพาน ช่วงตรงกลางพังถล่มลงมานะครับ การซ่อมแซมในครั้งนี้ให้ยุบตอหม้อกลางตัวที่ 5-6 แล้วสร้างเป็นสะพานเหล็ก2ช่วงนะครับแทนของเดิม รวมความยาวของสะพานทั้งสิ้นนะครับ 322.90 เมตรนะครับ ปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยได้กลายเป็นเอกลักษณ์ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก อ้าวมีน้ำพุด้วย สวยจังเลย โอ้เดี๋ยวนี้มีน้ำพุด้วย ว้าว Amazing Thailand
พอมาถึงทางรถไฟมรณะเนี่ยหรือทางรถไฟสายพม่าทางรถไฟสายเนี่ยเริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
ท้องฟ้าสวยมากเลย อากาศดี โหเมืองกาญนี่ ถือว่าเที่ยวได้ทุกปีอะเนี่ย เที่ยวได้ ทุกฤดูอ่ะ เยอะนะเนี่ย สูงนะเนี่ย มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ประทับใจเช่นเคยนะครับ วันนี้ happy ท้องฟ้าสวย โอ้คนมาเที่ยวเยอะเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็มาเที่ยว ทางมรณะ เพิ่ม <laughs> โอ้คนเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จำพี่ไม่ได้ป่ะเนี่ย
ฮะอ๋อที่พี่นั่นน่ะเหรอ
จำพี่ไม่ได้อะ
ที่นุ่นทำพี่อะเหรอแล้วพี่นั่งรถไฟกลับอะเหรอ
ที่นี่คือถ้ำกระแส ที่เขามากราบไหว้กัน เย็นจังเลย ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ จะเข้ามากราบไหว้เฉย วันนี้จะลองมา สำรวจ ชอบตรงที่ว่า มันเย็นนี่แหละ
พี่มาตอนไหน
ภูมิภูมิภูมิอันนี้เพิ่ม
บูแปลว่า
เพิ่ม
แล้วพี่มาตอนไหน
เพิ่มพูน
พี่เคยมาตอนไหน Yellow แปลว่าสีเหลือง
มานานแล้ว
ตอนนั้นผมเกิดยัง
เกิดแล้ว
สำหรับ กาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ แล้วก็เส้นทางรถไฟสายมรณะเนี่ย เที่ยวได้ทุกปีแล้วก็ทุกฤดูเลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวง่ายนะครับ แค่นั่งอยู่บนรถไฟ แล้วก็สามารถ ได้รับชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ เป็นจังหวัดที่น่าสนใจจังหวัดหนึ่งครับ กาญจนบุรี ส่วนตัวผมเองแล้วก็ ใช้ยานพาหนะ กรมการรถไฟ ในการท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆสำหรับการเดินทางในวันนี้ก็เป็นการเดินทาง เฉพาะกิจนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินทางมานะครับ คือเป็นสถานที่ที่ใกล้เป็น one day trip นะครับ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆ อย่างผมเนี่ย หยุดวันอาทิตย์วันเดียว การออกมาข้างนอกก็ต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะ save ได้นะครับ เพื่อตัวเราเองแล้วก็ผู้คน รอบข้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมชอบแคปชั่นนี้มากเลยนะ การที่คนเราได้ออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เนี่ย ทำให้เราได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่คาดคิด ทั้งความรู้สึก ทั้งความสงบ ของตนเองที่อยู่ภายในจิตใจ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน กาญจนบุรี สวัสดีครับ